จินเคยไปทวีปมืดไหมครับคำถามนี้ก็มีหลายคนอยากรู้นะครับแล้วก็เคยถามผมมาหลายครั้งอยู่เนาะ แต่คำตอบเนี่ยจากที่ผมไปดูๆมาก็จะเสียงแตกนะครับมีหลายเสียงบอกว่าเคยไปมาแล้วบ้างละหรือยังไม่เคยไปบ้างละในตอนแรกที่จินมันนั่งอยู่บนตัวของสัตว์ยักษ์ไงตอนนั้นแหละอยู่ในทวีปมืดแล้วก็ยังมีต้นไม้โลกด้วยอะไรพวกนี้นะครับเอาละก่อนอื่นเลยเรามาว่ากันตามเนื้อเรื่องจริงๆก่อนเลยดีกว่านะครับตามเนื้อเรื่องเลยนะจินยังไม่เคยเข้าไปในทวีปมืดเลยนะครับก็อ้างอิงจากคำพูดของจินเองเลยเนาะอยากจะไปแต่ว่ามัวทำอย่างอื่นครับก็เลยไม่ได้ไปสักทีส่วนนี้จินเนี่ยบอกกับกรเองเลยนะครับจะอยู่ในตอนที่กรกับจินเนี่ยเจอกันบนยอดของต้นไม้โลกครับในมังงะก็อยู่ในตอนที่สามสามเก้านะลองไปหาอ่านดูนะครับจินเล่าเรื่องต้นไม้โลกครับแล้วก็โยงไปถึงทวีปมืดให้กรฟังนะจินก็ยังบอกอีกนะครับว่าตัวเองเนี่ยยังไม่เคยเข้าไปในนั้นจินบอกว่าการจะเข้าไปในทวีปมืดได้จะต้องมีสี่อย่างด้วยกันนะครับนั่นก็คือคำอนุญาตวิธีการ คุณสมบัติ การทำสัญญาจินไม่มีสักอย่างเลยนะครับในสี่อย่างนี้แต่จินก็บอกว่าไม่ได้รีบร้อนอะไรนะขอสนุกไปเรื่อยๆแบบนี้ก่อนอารมณ์เหมือนเก็บเอาไว้เป็นเป้าหมายสุดท้ายที่จะทำเลยประมาณนี้หรือเปล่าครับแบบว่าอยากไปนะแต่ก็ไม่รีบอะตอนนี้ยังสนุกกับสิ่งที่ทำอยู่และจินมันก็มีอะไรที่มันอยากทำอีกหลายอย่างเลยครับส่วนนี้ก็เลยบ่งบอกได้ว่าจินไม่เคยไปทวีปมืดนั่นแหละครับถ้าจินไม่โกหกก่อนนะนะต่อมานะครับทำไมจินรู้เรื่องทวีปมืดเยอะจังล่ะครับก็ระดับจินผมว่าไม่แปลกนะครับจินมันสายข้อมูลอยู่แล้วอะเนาะชอบอะไรก็จะศึกษาค้นคว้าจนเก่งเลยอะเราจะเห็นว่าจินเนี่ยมันเก่งรอบด้านเลยนะอย่างเช่นเรื่องภาษาโบราณเรื่องเนนความรู้รอบตัวอะไรต่างๆนานาเนี่ยโอ้โหสามารถนำเรื่องพวกนี้มาเล่นสนุกหรือว่าแข่งขันกับพวก Hunter Specialist ของ Beyond ได้เลยแล้วจินก็เอาชนะได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นทวีปมืดที่จินก็สนใจอยู่เนี่ยก็ไม่แปลกเลยนะครับที่จินจะศึกษาจนรู้ละเอียดมากนั่นเองต่อมานะครับสัตว์ยักษ์ในช่วงหนึ่งที่จินมันนั่งอยู่เนี่ยจะเป็นช่วงที่กรพาขี้รัวไปเที่ยวบ้านที่เกาะปาวานนะครับแล้วก็ไปเจอกับกล่องที่จินฝากเอาไว้นะก็จะมีภาพเนี่ยฉายให้เห็นจินในตอนนี้กำลังนั่งเล่นอยู่บนสัตว์ยักษ์ตัวหนึ่งนะครับและสัตว์ยักษ์ก็จะ นั่งอยู่บนสัตว์ที่ตัวใหญ่กว่าอีกตัวหนึ่งอ่ะสัตว์พวกนี้มันก็คงเป็นเพียงแค่สัตว์มายาบนโลก Hunter x Hunter ก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเป็นในทวีปมืดนะเพราะอย่าลืมนะครับในโลกของ Hunter เนี่ย มีสัตว์แปลกประหลาดมากมายที่ก็ไม่เหมือนกับโลกจริงๆของเราเลยนะครับเอาแค่ตอนสอบรอบแรกอะจำได้ไหมที่วิ่งผ่านป่าสักป่าหนึ่งอะในป่านั้นจะมีสัตว์ประหลาดเต็มไปหมดเลยครับแค่ป่านี้ป่าเดียวก็นับกันไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะพวกสัตว์ประหลาดสัตว์มายาพวกนี้สรุปเลยนะอ่ะคำตอบก็คือจินยังไม่เคยไปทวีปมืดครับตามคำพูดที่จินบอกเองนะส่วนจะโกหกหรือไม่อันนี้บอกไม่ได้ครับถ้าจินจะโกหกเนี่ยจินก็ต้องมีเหตุผลในการโกหกด้วยเนาะเรื่องของเรื่องก็คือจินมันไม่ใช่คนที่จะโกหกไปเรื่อยเปื่อยครับแบบเด็กเลี้ยงแกะอะไรทำนองนี้คำพูดของจินค่อนข้างน่าเชื่อถือเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นผมแหละคนหนึ่งที่คิดว่าเชื่อคำพูดของจินไปก่อนดีกว่าครับ ว่าจินไม่เคยไปครับ ส่วนในภายหลังจะโกหกหรือไม่ ก็ต้องรอดูอีกทีนะ เอาละครับคลิปนี้ก็มาตอบคำถามสั้นๆประมาณนี้นะ ใครมีคำถามหรืออยากจะให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Hunter อีกก็ไปคอมเมนต์ขอกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ